กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะกลับมาอยู่ใน map โตเกียว ghoul อีกแล้วนะครับโดย map ในวันนี้ก็คือ map ghoul Re นะครับโดยสิ่งที่เราจะ สอนหรือจะบอกในวันนี้ก็จะเป็นตามปกคลิปเลยนะครับผม โดยสิ่งที่อยากแรกนะครับถ้าคุณอยากเป็น C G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  แบบขั้นเทพครับคุณต้องมาที่ฐานของ C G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  ให้ได้แน่นอนนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้คุณกดปุ่ม P บนคีย์บอร์ดนะครับปุ๊บ มันจะมีอะไรขึ้นมาเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ C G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  base นี่ครับ เดินวิ่งหาเลยนะครับแล้วมันจะเป็นตึกควายสูงๆอย่างนี้เลย เข้ามานะครับเราต้องสแกนร่างกายกันเข้าไป แล้วก็ถ้าใครเข้าไม่ได้ตัวมึงกระเด็นไปว่ามึงติด in combat อยู่ไหมก็มึงเป็น ghoul ไอ้ซัด นะครับรอเขามาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาคุยกับ monster ตัวนี้เอ้ย NPC ตัวนี้นะครับโดยตัวนี้นะมันจะ ให้เราเป็น ghoul กดคุยกับมันเลยครับกด E เอ้ยไม่ใช่ให้เราเป็น CG ให้เรากด choice 1ไปเรื่อยๆนะครับมันจะถามว่าเราอยากเป็น CGGG ไหมแล้วให้เรากด choice แรกไปเรื่อยๆเลยแต่ว่าเสียงมันเริ่มดังแล้ว อย่างแรกนะครับ หลังจากเราจอยตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับคุยกับอีเทียนี้เสร็จแล้ว แล้วเราเดินมาทางนี้นะครับขึ้นบันไดมา แล้วก็ ขึ้นบันไดไปนะครับ ปึ๊บนะครับคุณจะเจอสิ่งต่างๆมากมายนะครับ ให้คุณมาคุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ นี่ครับคุย แล้วมันจะให้ quest เรามานะครับ นี่ครับ quest จะเด้งนะครับแล้วมันก็จะนี่มี map โดย quest นี้นะครับมันจะให้เราไปเดินตามหา ghoul นะครับที่เป็นผู้เล่น ให้เราไปเดินตามมันนะครับแล้ว quest เราจะขึ้นให้เรามองมันนะครับเอาเมาส์อะ กลางจอเนี่ยให้เห็นมันอะแบบแอบมองอะมึงเป็น stalker นั่นแหละ quest มันจะค่อยๆขึ้น นั่นแหละมึงให้มึงส่องประมาณ60วิ มันนั่นแหละ quest มึงเสร็จเราก็ พอว่ามึงส่องมาเสร็จแล้วใช่ปะมันจะขึ้นว่า quest complete ที่นี่ใครเนี่ย พอ quest complete เนี่ย แล้วเรากลับมาคุยกับไอ้เฮียนี้นะครับโดยห้ามตายนะครับแล้วมันจะให้เงินเราเพิ่ม พอคุณผู้ชมนะครับหาเงินได้มา100 บาทแล้ว เห็นไหมพอเราได้เงินครบ100แล้วใช่ปะนี่ให้เรามาคุย มาเลือกซื้ออาวุธตรงนี้ได้เลย I can not custom ไหม กูจะรู้กับมึงไหมล่ะ ให้เรามาเลือกซื้ออาวุธตรงนี้นะครับมันมี3ชิ้นมีเป็นหอก มีมีดคู่แล้วก็ดาบอันนี้ผมจะแนะนำเป็นหอกกับดาบนะครับมันจะฟาร์มไวสุดไวสุดก็หอกอะนะครับพอเราซื้ออาวุธเสร็จเราให้เราฟาร์มเวลเหมือนฟาร์มกูเลยนะครับมันจะมีบอร์ดตรงนี้แต่เอ๊ะ ถ้าเราหันหน้าขวาเราเจออะไรแปลกๆอันนี้เป็นใบล่าค่าหัวนะครับมันเราจะล่า ghoul ได้ ปึ๊บมันจะขึ้นให้เราไปล่า ghoul แล้วจะได้ของ ครับ โดย quest ที่ผมแนะนำนะครับ จะมีอยู่2 quest นะครับ ก็เป็น อาโอกิริ boss นะครับ มันจะเป็นบอส แล้วก็เป็น boss fighting นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ รับ quest อาโอกิริบอสมานี่ฮึบรับมานะ แล้วก็ให้เดินไปตาม marker สีเหลืองนี้นะครับ แล้วผมจะสอนวิธีฟาร์มเวลแบบไวๆเลย ครับวิ่งลงมาปุ๊บมอนเกิดปุ๊บมาหลังกำแพงนี้ เห็นไหมมันจะติด เราก็ spam skill ใส่มันได้เลยนะครับ นะครับ เรา spam skill ใส่มันได้เลยนะครับ มันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับ หลังจากเราฆ่าเสร็จนะครับ โดย ghoul เนี่ยครับ เราจะไม่ เอ้ย โดยฝั่ง CCG เนี่ยครับ เราจะกด B ธรรมดานะครับ แล้วเราจะมี2ค่าที่เราจะได้นะครับ เป็น reputation หรือค่าชื่อเสียงก็เป็น level นะครับ เป็น EXP เหมือนฝั่ง ghoul เลย แล้วเราก็จะได้กล้องของขวัญมา เก็บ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 นะครับ ให้เราฟาร์มอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จน rank เราขึ้นเรื่อยๆ วิธีเช็ค rank เรานะครับ ให้เรามานี่นะครับ คุยกับคนเดิมเลยนะครับ แต่รอบนี้นะครับ เราจะมี choice มากขึ้นนะครับ ให้เราคุยตรงคำว่าเช็ค rank up requirement ครับ กดปุ๊บ แล้วมันจะบอกนะว่าเราขาดอะไรมั่ง โดยมันจะมีนะครับ เป็น grip อันนี้คือการ ฆ่าคนนะครับ โดยการกดปุ่ม B นะครับ แล้วก็ E อันที่2นะครับ event attendance นะครับ อันนี้จะเป็นการมีส่วนร่วมกับ event นะครับ แค่คุณ เล่น อีเวนท์ที่มาทุกครึ่งชั่วโมงนะครับ คุณก็ค่านี้ก็จะได้ ส่วนค่า PD Survive นะครับ โดยนี้คุณจะต้องเล่น อีเวนท์ที่จะมาทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ โดยเราจะได้แต้ม permadeath 1แต้มต่อ อีเวนต์ 1 อีเวนต์นะครับ อันที่2ก็อันสุดไอ้รองสุดท้ายเป็น EXP ส่วน อีเวนต์ EXP นี้ให้เราไปยึดธงตาม map นะครับ กดปุ่ม P มาปุ๊บ มึงเห็นคำว่า อีเวนต์ปะเนี่ย ให้เราไปยึดธงตามจุดต่างๆนะครับ แล้วเราก็จะได้ค่านี้มา เวลาเราฟาร์มเวลเสร็จปุ๊บปั๊บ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 เสร็จแล้วนะครับ แล้วถ้าคุณอยากเปลี่ยนอาวุธนะครับ <coughs> โดยอาวุธของ CCG นะครับ มันจะมีอยู่2แบบนั้นก็คือ จะเป็นเอ้ยไม่ใช่ดิ วิธีการได้ ควินเก้ชิ้นแรกอย่างเงี้ย อย่างแรกนะครับ ให้เราคุยกับผู้หญิงคนนี้ตอน rank ที่1นะครับ ตอนเราอยู่ rank 1นะ นั่นแหละครับ แล้วคุณจะต้องเตรียมตังค์ 2,500 นะ มาคุยกับมันกดคุยไปเรื่อยๆครับ คุณจะได้ skill หนึ่งมา มันชื่อว่า Briefcase skill นี้เนี่ย ให้คุณวิธีใช้ก็คือเราต้องไปกดใช้ใน ตอน ghoul player ตายนะครับ แต่ก็คือล้มอยู่แต่เรายังไม่ได้กดปุ่ม B ใช่ไหม นั่นแหละ ให้เราไปหา ผู้เล่น ghoul นะครับ ฆ่า เราฆ่าผู้เล่นคนนั้นนะครับ แล้วเราก็กดใช้ skill Briefcase ที่ผู้หญิงคนนี้ให้มานะ มันจะใช้ได้ครั้งเดียวนะ เวลาเราฆ่า ghoul เสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันจะล้มอ่ะ พอมันล้มเสร็จนะ ให้เรากดใช้ skill Briefcase นะครับ เราจะได้เป็นอาวุธชิ้นแรกของเรามานะครับ โดยไอ briefcase นี้ผมไม่รู้ว่ามันจะซุ่มหรือจะตามอาวุธที่ได้ตามนั้นเลยนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะสุ่ม ตัวอย่างที่2นะครับ ที่คุณจะได้ วิธีที่2นะครับในการได้ควินเก้นะครับ ให้เรา ขึ้นบันไดมานะครับ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มาตรงนี้ขึ้นลิฟต์ กดคุยแล้วก็มาชั้นอันสุดท้ายนะครับ เป็นห้องแลบ laboratory นะครับผม ออกเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีแบบอะไรมากมายนะครับ เข้ามาปุ๊บเลี้ยวขวา เห็นตู้นี่ไหมครับนะครับ เราต้องมาตรงตู้นี้กด E ถ้าคุณโล่งๆอยู่แปลว่าคุณยังไม่มีบูปินครับ โดยวิธีการได้บูปินได้จากไหน ก็คือทำมี quest นะครับ quest ที่ผมแนะนำนั่นแหละก็คือบอสกับ fighting boss นะครับ โดย2อันนี้มันไออาร์คีรีบอสกับบอส fighting อันที่ง่ายสุดเป็นบอส fighting ครับ เพราะว่าเราปล่อยบอสสู้กันเอง ชิลรับของฟรี ชิลรับเวลฟรีนะครับ แล้วก็อันที่2เป็นอาร์คีรีบอสครับ โดย2 quest นี้จะ drop blueprint เป็นส่วนมาก นี่ไงครับ อีเวนท์ที่จะมาทุกครึ่งชั่วโมง คุณจะได้ของผมต้องรับ เนี่ยครับ เราก็จะสามารถ craft ควินเก้ได้จากตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดใช้บูปิน นะครับ เราจะสามารถ craft ควินเก้ได้นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีควินเก้ที่ชอบอยู่แล้วนะครับ แต่อยากเปลี่ยนไปใช้ควินเก้อันอื่น คุณก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่าเรามีกล่องฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่จะสามารถเก็บอาวุธของเราได้นะครับ เนี่ย แล้วก็อันนี้จะเป็นอีเวนต์นะครับ ที่มาทุกครึ่งชั่วโมงโดยสุ่ม โดยอันนี้เป็นอีเวนต์กงครับ มันจะสุ่ม CGGG กับกูลลงไปสู้กันนะครับ ถ้าฝั่งนายชนะมึงก็ได้ของแค่นั้นแหละ คลิปสอนเล่น CGGG ก็มีแค่นี้แหละ มันมีอะไรกว่า ก็จะเป็นพวกบอสโอนนะครับ เป็นพวกบอส late ล่างเกมเล่น late game อ่ะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นเท่านั้นแหละครับ เพราะว่า มันก็มีแค่นี้แหละครับ ได้ควินเกเสร็จปุ๊บมันก็ซ้ำๆแล้วครับค่ากูเล่นอีเวนต์เนี่ย PVP มีมั่ง ป่าปลาย แต่ส่วนใหญ่ก็คือมึงต้องฟาร์มอะครับ ก็คลิปนี้มันน่าจะมีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมไปใส่เพลงให้มันดู ไม่ดูตื่นเต้นเอาโอเคไหม โอเค นั่นแหละครับ ก็ bye bye คนดูทุกคนด้วยนะครับ